สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกเกด BMW อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ลูกเกดมาพร้อมกับรถ BMW X5 45e M Sport ประกอบในไทยครั้งแรกเลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้จะสวยขนาดไหนตามลูกเกดมาดูเลยค่ะ มาพบกับสิ่งแรกที่ต้องสะดุดเลย คือไฟหน้าค่ะ ไฟหน้า LED โฉมใหม่เลยค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วนะคะ พร้อมกับยางรันแฟตท้ายและคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินค่ะ เบรก M ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นระบบถุงลมกับช่วงล่างที่เป็นไฟฟ้านะคะ ถุงลมสี่ต้นเลย จะให้ความนิ่มนวลมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับระบบ Comfort Access ค่ะ เข้าออกรถโดยไม่ต้องร่วมควักกุญแจให้เสียเวลานะคะ และมาพบกับ ไฟ ด้านท้ายค่ะ เป็น L shape ค่ะ 3 มิติเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นความงดงามตรงนี้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยวลูกเกดเปิดฝาท้ายให้ดูค่ะ เปิดได้2 step เลยทีเดียวค่ะ contact เล็ก step แรกค่ะ ว้าว เหมือนเปิดปากอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะสามารถบรรจุสัมภาระได้ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพร้อมกับสายอะแดปเตอร์นะคะ ไว้สำหรับชาร์จนอกบ้านค่ะ ที่สำคัญเลยเราสามารถเพิ่มพื้นที่การจุสัมภาระได้ สูงสุดเพิ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะพับเบาะได้ค่ะ นี่เลยทีเดียว ทีนี้ขออนุญาตนั่งนะคะ ดูซิว่าจะรับน้ำหนักได้ขนาดไหน แข็งแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวลูกเกดจะปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ ปิดแบบง่ายๆ slow motion เลยค่ะ พามาดูความสวยงาม ภายในรถค่ะ ความสวยงามภายในรถนะคะ ขออนุญาตขึ้นก่อนค่ะ ตัวเล็กๆก็ขึ้นง่ายนะคะ <laughs> เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ มาพร้อมกับหนังวานัสก้าให้ความสัมผัสเรียบลื่นค่ะ พวงมาลัย M นะคะ มาพร้อมกับ multifunction แล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยค่ะ พร้อมกับหน้าปัดเรือนไมล์เป็น BMW Live Cockpit นะคะ พร้อมฟังก์ชันภาษาไทย หน้าจอเป็นระบบ ID7 ค่ะ ภาษาไทยใช้งานง่ายมาก ๆ เลยทีเดียว และที่สำคัญมาดูตรงนี้เลยค่ะ มี Wireless Charging ค่ะ สามารถชาร์จทั้งโทรศัพท์และก็กุญแจ Display Key ได้เลย พร้อมกับระบบ ในการที่จะอุ่นแก้วหรือว่าทำความเย็นของเครื่องดื่มได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก ๆ เลยตรงนี้เลยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ เกียร์ไฟฟ้า 8 speed นะคะ แต่ว่าคอนโซลตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเราปรับเปลี่ยนจากปุ่มสตาร์ทมาอยู่ตรงกลางหมดเลย ที่สำคัญระบบถุงลมตรงนี้จะเป็นทั้งหมด 4 ต้นนะคะ สามารถลดระดับได้ ปรับระดับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่สามารถวิ่งโดยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ไกลถึง 80 กิโลเมตร ในความเร็วเพียง 5.6 วินาทีเท่านั้นค่ะ เบาะหลังกว้างนั่งสบายค่ะ พร้อมกับ panoramic glass roof เลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญเลย มีแอร์ที่เสา B ด้วยค่ะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางสามารถปรับแอร์พร้อมกับฮีตเตอร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะหนาวอกหนาวใจหรือร้อนขนาดไหนก็เอาอยู่ค่ะ และที่สำคัญสมัยนี้เราต้องพกโทรศัพท์หลายเครื่องมากเลยใช่ไหมคะ เรามาพร้อมกับสายชาร์จ Type C แล้วด้วย ตรงนี้เลยค่ะ เสียบชาร์จได้ทั้งสองที่เลยค่ะ ท่านผู้ชมคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า X5 45e คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยค่ะ 5 ล้านทอนพัน ราคาอยู่ที่ BSI Standard 4999 เท่านั้นค่ะ ราคาน่ารักมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ อย่างนี้แล้วกันค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากทดลองขับรถรุ่นนี้ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรหาลูกเกดได้ที่เบอร์ 0844698811 หรือว่าติดต่อผ่านทาง Performance Motor รามสาขารามอินทรานะคะ add Line ID 0844698811 ถามโดยตรงได้เลยค่ะ ยังไงพบกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย